ระบบ Mango Project Management นะครับผมเป็นระบบวางแผนงานที่ช่วยให้เราเนี่ยติดตามงานได้แบบเรียลไทม์นะครับผู้บริหารมองเห็นภาพรวมของข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำมีหลายธุรกิจนะครับที่นำระบบ Mango Project Management ไปใช้นะครับหนึ่งในนั้นนะครับคือบริษัท PSD Construction 2011 จำกัดนะครับบริษัทให้บริการในเรื่องของการก่อสร้างอาคาร ถนน สะพาน ระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับซึ่งให้บริการมาแล้วกว่า 14 ปีครับวันนี้ Mango Interview นะครับจะพาไปดูว่าระบบ Mango Project Management นะครับที่เข้าไปอยู่ในทุกขั้นตอนกระบวนการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับทำให้พนักงานเนี่ยทำงานง่ายขึ้น happy มีความสุขยังไง ไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณสมพงษ์แจ้งศรีนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท PSD Construction 2011 จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณสมพงษ์
สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
อดอยากจะขอให้คุณสมพงษ์นะครับช่วยเล่าความเป็นมาของ PSD ให้ฟังนิดนึงครับผมว่าเรามาอย่างไงครับ
บริษัท PSD Construction 2011 นะฮะเราเริ่มก่อตั้งมาในปี 2554 นะฮะจุดเริ่มต้นคือเรารับก่อสร้างงานอาคารร้านสะดวกซื้อในชุมชนและในระยะเวลาต่อมาเนี่ยเรา มาให้งานบำรุงรักษาถนนสะพาน ของกรมทางหลวงชนบทจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
เรียกว่า PSD เนี่ยเป็นบริษัท อันดับต้นๆของงานถนนงานทางเลยถูกไหมครับ
ประมาณนั้นครับถ้าในกรณีเป็นงานบำรุงรักษา
ครับทราบมาว่า
นะฮะ
PSD เองเนี่ยมีการใช้ระบบวางแผนงาน PPN ของ Mango ERP อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากที่บอกคุณโอ๊ตเมื่อสักครู่พอจำนวนโครงการเรามีจำนวนเยอะขึ้นนะฮะเรามีการขยายพื้นที่การทำงานไปในหลากหลายพื้นที่เนี่ยการวางแผนงานให้มีความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญมากการที่เราจะมีการ report โดยการใช้ manual หรือการส่ง Excel เข้ามาในกลุ่ม LINE การที่ผู้บริหารจะมองภาพรวมเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีซอฟต์แวร์ที่ตอบโจทย์ตัวนี้ได้ จะทำให้เราเข้าไป take หรือไปแก้ปัญหาได้รวดเร็ว
ถ้าเราติดตามงานได้ช้า รับรู้สถานะโปรเจกต์ช้าเกิดปัญหาอะไรครับ
โอ้ มาเต็มไปหมดครับอย่างเช่นงานทางเนี่ยนะฮะโดยปกติเราจะต้องมีการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ปัญหาโครงการหนึ่งได้ล่าช้ามันจะส่งผลเป็นโดมิโนเลย
ครับ
ทำให้โครงการอื่นเนี่ยมี late time เกิดขึ้นมีการ delay เกิดขึ้นมีค่าปรับเกิดขึ้นธุรกิจเนี่ยเราต้องควบคุมมันให้ได้นะฮะต้องทำงานให้ใกล้เคียงกับแผนเพราะถ้าไม่งั้นมันจะส่งผลในเรื่องของ เครื่องจักรที่เราจะย้ายไป site อื่นๆเป็นลักษณะเป็นโดมิโนเลยนะฮะ
งั้นหมายความว่าถ้าสมมติว่าแผนงานที่ชัดเจนเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยปิด gap ปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ถูกต้องถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องสำคัญมากนะโดยเฉพาะของเราเนี่ยได้ใช้ Mango Project Planning มาให้วิศวกรเราวางแผนจาก การทำงานของเขาเอง ซึ่งบริษัทเนี่ยเรา เราให้ทรัพยากรเต็มที่อยู่แล้วที่เหลือเป็นเรื่องการบริหารหน้างานโดยควบคุมด้วยตัว Project Planning ตัวนี้
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ครับที่เราทำงานเนี่ยพอเราได้งานมาครับเราทำยังไงต่อครับคุณสมพงษ์
เรียนคุณโอ๊ตอย่างนี้ครับอย่างกรณีของบริษัท PSD Construction 2011 นะฮะหลังจากที่เราประมูลงานได้แล้วนะฮะ process ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเอางานสัญญานั้นๆเนี่ย มาให้ฝ่ายประมาณราคาทำการถอดวัสดุถอดค่าแรงถอดค่าเครื่องจักรใส่ share cost ที่เกี่ยวข้องที่บริษัทกำหนดไว้นะฮะเข้าไปในระบบ Mango เพื่อทำการ control budget ให้อยู่ในรายการพวกนี้นะฮะเสร็จแล้วทางวิศวกรที่รับผิดชอบในโครงการนั้นๆก็จะเอาโครงการนี้ไปวางแผนงานก่อสร้าง นะฮะจากสิ่งที่บริษัทกำหนด budget เข้าไป
ก็เป็นลำดับขั้นตอนแบบนั้นใช่ไหมครับ
นะเป็นขั้นตอนเลยครับเรา start day แรกเลยที่เราได้งานมาจริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าตาม process เนี่ยเราอาจจะมีการทำเขาเรียก pre budget ก่อนหน้านี้ก่อนเริ่มประมูลงานเพราะฉะนั้นข้อมูลเราเนี่ยมันก็จะลิงก์กันไปหมด นะก่อนที่เราจะประมูลงานตัวเลขที่เป็นต้นทุนของเราเนี่ยเราทราบอยู่แล้วแต่วันที่เราเคาะ budget มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคาวัสดุ ราคาค่าแรง หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถจะมาปรับตรงขั้นตอนการเคาะ budget เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งได้
ซึ่งขั้นตอนที่เราทำ pre-budget เนี่ยข้อมูล database ต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็ใช้ข้อมูลจาก Mango ERP เนี่ยแหละในการอ้างอิงถูกไหมครับ
ถูกครับเพราะจริงๆแล้วข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเราเก็บในระบบหมดณวันนี้ทางบริษัทเนี่ยได้มีราคากลางกำหนดขึ้นนะฮะอย่างกรณีค่าวัสดุบางตัวที่ไม่มีความผันผวนเนี่ยเราใช้ราคาเดิมเลยเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขาเรียกคำนวณต้นทุนได้รวดเร็วอยู่แล้วเรามีข้อมูลหมดเราสามารถดึงมาใช้เลยได้เลยนะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปสืบราคาใหม่อันนี้เป็น Database ที่เราเก็บมาหลายปีนะเพราะฉะนั้นการเคาะ budget pre budget เราเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเราตอนที่เราเคาะ budget กำหนดในการทำงานซึ่งทุกคนจะทำงานง่ายหมด
แอบถามนิดนึงครับ PSD เองเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์ในการทำงานมาค่อนข้างยาวนานอะไรคือความยากในการทำธุรกิจงานถนนงานทางแบบนี้ครับ
ก็เรียนอย่างที่บอกคุณโอ๊ตแต่เริ่มต้นนะฮะคือจริงๆถ้าในมุมผมเนี่ยผมผ่านมาทั้งงานอาคารและงานก่อสร้างถนนสิ่งที่เราพื้นฐานโดยพื้นฐานเนี่ยสองลักษณะงานตัวเนี้ย เหมือนกันหมดก็คือเราต้อง control budget ให้อยู่ภายใต้งบประมาณ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือที่มาช่วยมีซอฟต์แวร์ดีๆพูดง่ายๆที่ทำให้เราเห็นภาพได้เร็วเนี่ยผมว่าการแก้ปัญหาตัวเนี้ยจะล่าช้าถ้ามีค่าปรับเกิดขึ้นเนี่ยความเสียหายเยอะมาก
ครับ
นะและส่งผลให้โครงการอื่นๆมันจะเป็นลักษณะเป็นโดมิโน
ครับ
ถ้าคุณรู้ปัญหาช้าเนี่ยคุณแก้ปัญหาไม่ได้รวดเร็ว ปัญหาตามมาเยอะมากเสียหายเยอะมาก
หมายความว่าถ้าเราเน้นเรื่องของการทำแผนงานเราทำแผนงานเนี่ยเสร็จก่อนกำหนดเราก็จะรอดพ้นปัญหาเรื่องค่าปรับ
ถูกครับแล้วในมุมของผู้บริหารเนี่ยหลังจากที่เรากำหนด budget ไปแล้วถ้าโครงการไหนทำตัวเลขหรือทำผลงานได้ดีเช่นเสร็จก่อนสัญญา ใช้วัสดุต่ำกว่างบประมาณที่ให้ไปทางบริษัทมีนโยบายเราดำเนินการมาตลอดคือเรา motivate พนักงานโดยการให้ incentive ทุกโครงการนะทุกคนมีส่วนร่วมกับเราหมดอันนี้เป็นนโยบายผู้บริหารเลย
ครับ
คือทุกคน win-win หมดแต่เราอยากจะสร้างให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำงานทุกโครงการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายยานยนต์ฝ่ายธุรการฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างทุกคน ทำงานเป็นทีมเดียวกันหมด
ครับ
จากการที่เราเห็นภาพเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นโครงการไหนที่ล่าช้าเนี่ยเรา
อืม
ต้องให้ทุกๆฝ่ายช่วยกันแก้ปัญหา ทุกปัญหาแก้ได้ถ้าเรารู้ได้รวดเร็ว นะฮะคือตัวเลขเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ นะครับในเมื่อบริษัทมีการ set budget เข้าไปเนี่ยเราเห็นหมดมีการเปิด PR เปิด PO มีการขอ revise เพิ่มเติมเหตุผล มันจะกลับมาให้เราเห็นหมดและสิ่งที่ผมบอกคุณโอ๊ตถ้าเราเห็นตัวเลขพวกเนี้ยอย่างผมก็มีโอกาสที่จะเลือกงานที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับเราถูกไหมฮะถ้าเรามีโอกาสที่จะประมูลงานหรือสนใจงานเนี่ยเราก็เอาข้อมูลตัวนี้ไปประกอบในการพิจารณาด้วยว่าเราจะรับงานนี้ไหมถ้ารับเนี่ย ตัวเลขเราเท่าไหร่ นะฮะความเสี่ยงคืออะไรเนี่ยมันก็คือเป็นการเรียนรู้จากการใช้ซอฟต์แวร์
ความเสี่ยงคืออะไร
Mango มาการพัฒนาในเรื่องของการประมูลงาน เลือกงานด้วยนะฮะ
เพราะว่านี่คือหัวใจเลยคือบางทีเราเห็นภาพก่อนเริ่มงานเรารู้เลยว่าโปรเจกต์นี้เราจะขาดทุนตั้งแต่ก่อนทำงานแล้วหรือเปล่า
ถูกครับถูกครับการเคาะ budget เนี่ยเราเห็นภาพหมด
ครับ
เราเห็นภาพหมดว่าเรามี gross margin gross profit margin เท่าไหร่ และสุดท้ายเราก็สามารถปิดงบแต่ละโครงการได้เลย
ครับ
โดยคุณแสบเนี่ยจะมานำเสนอ
ทีนี้ครับโอ๊ตอยากจะไปคุยกับทีมงานหน้างานที่เขามีการทำแผนงานมาอัปเดตงานมาเดี๋ยวโอ๊ตไปคุยกับทีมงานหน้างานก่อน
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวดูว่าข้อมูลที่วิ่งกลับเข้ามาเนี่ยพอมันกลับเข้ามาหาคุณสมพงษ์แล้วเนี่ยเราจะ report กันแบบไหนดูกันแบบไหน
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับทีมงานก่อนเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เคใช่ไหมครับผมพี่สลันใช่ไหมครับผมเมื่อกี้ผมไปคุยกับพี่สมพงษ์มาครับพี่สมพงษ์บอกว่าทางฝ่ายก่อสร้างงานทางเนี่ยมีการใช้ระบบวางแผนงาน
ครับผม ใช่ครับผม
PPN ด้วยอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับผมว่าในส่วนของตัวระบบวางแผนงานที่เราใช้เนี่ยจุดเริ่มต้นที่เราใช้เราเริ่มต้นจากตรงไหนครับ
เริ่มจากการได้สัญญาโครงการมาได้แบบของโครงการมาเราก็มา ไล่ดูว่า ในโครงการเรามันมี item งานอะไรมั่งครับผมเพื่อใช้ในการนำมาวางแผนเราก็จะมาแยกแต่ละ item ว่าเราควรจะใช้เวลาในการดำเนินการเท่าไหร่งานเราควรจะจบเมื่อไหร่ครับผมแล้วเราก็เอามาไล่วางแผนใน PPN ครับผม
ถ้าเป็นงานที่เหมือนซ้ำๆอะครับเราทำยังไงเราถึงจะวางแผนงานได้เร็วอะครับ
ก็คือเราก็จะจัดหมวดหมู่มาก่อนครับผมว่าแต่ละงานเราจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ศักยภาพของเครื่องจักรเราศักยภาพของคนงานเรา จะใช้เวลาในการทำงานของแต่ละ item กี่วันเพื่อเอามา scope งานแล้วก็วางแผนใน PPN ครับผม ซึ่งเราก็ จะมีตัว Database ของแต่ละรายการอยู่แล้วครับว่าแต่ละงานทำคร่าวๆได้เท่าไหร่
นี่คือเคล็ดลับของการวางแผนงานเร็วถูกไหมครับหนึ่งก็คือมีข้อมูลว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการทำงานงานนี้เนี่ยใช้เวลากี่วัน แล้วในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเรามีการใช้ งานอะไรบ้าง อย่างเช่นสมมติเครื่องจักรตัวนี้เข้าไซต์ไปแล้ว ถ้าเข้าไปปุ๊บเราก็วางแผนไว้เลยว่าเราจะให้เขาไปที่ไหนต่อด้วย
ใช่
ที่ใกล้ๆกัน งานก็จะทำได้เร็วถูกไหมครับ
ครับผม
หลังจากที่พี่สลันนะครับวางแผนงานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยใครเป็นคนอัปเดตงานเข้ามาให้พี่ครับ
ก็จะมีในส่วนของ site eng หน้างานครับผมร่วมกับโฟร์แมนที่จะอัปเดตลง PPN ใน ทุกเย็นครับผมเพื่อ ที่ฝ่ายบริหารจะได้รับรู้ว่าตัว หน้างานปัจจุบันมัน ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมมันล่าช้าหรือว่ามันเร็วกว่าแผน เท่าไหร่ครับผม
และในส่วนของตัวพี่สลันเองเนี่ยพี่สลันก็จะมอนิเตอร์เป็นโซนของโปรเจกต์เวลา progress เข้ามาพี่ก็อยู่ในโซนของพี่ถูกไหมครับแล้วก็จะถูกส่งต่อมาให้ดูภาพรวมของทุกๆโปรเจกต์ของ PSD ถูกไหมครับ
ครับจะเป็นในส่วนของผมครับที่จะดู ภาพรวมของทุกโปรเจกต์ในส่วนของงานทางครับ
ครับทีนี้พอมี progress งานเข้ามาแล้วพี่เคทำยังไงต่อครับ
เราก็จะดูการทำงานของแผน PPN ที่ทางวิศวกรเนี่ยวางไว้ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางว่างานใน1โปรเจกต์เนี่ย มันมีอยู่ประมาณสัก 20 item มี item ไหนบ้างที่เป็น delay หรือ item ไหนที่เร็วกว่าแผน เราก็จะมอนิเตอร์ในส่วนนี้เพื่อที่จะ control งาน อย่างเช่นในตัวงานที่ delay เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า มันช้าเพราะอะไร แล้วเราก็จะไปติดตามกับทางโปรเจกต์ หรือผู้จัดการภาคเพื่อที่จะ control งานในส่วนนี้ให้กลับมาทันแผน
และถ้าสมมติว่าพี่ไม่มีเครื่องมือในการติดตามแผนหรือ PPN ที่พี่ใช้อยู่ครับพี่คิดว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
ปัญหาที่เกิดเลยคือข้อที่1เนี่ยจะทำให้เราไม่รู้เลยว่า แผนที่ทางเราวางไว้เนี่ย มันทำงานจริงได้ไหมมันช้ากว่าแผนเท่าไหร่เร็วกว่าแผนเท่าไหร่แต่พอมี PPN เนี่ยเราสามารถรู้ได้เป็น real time วันต่อวันได้เลยว่างานที่ delay คือ item ไหนของโปรเจกต์นั้นๆเราสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีครับผม
ความเสียหายมันอาจจะเยอะกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีระบบวางแผนงานที่ดีนะครับครับทีนี้อีกคำถามหนึ่งครับอยากจะถามว่าเราใช้ระบบ PPN ของเราแล้วเนี่ยเรา happy ยังไงครับเริ่มต้นที่พี่เคก่อนครับ
หนึ่งเลยคือมันเป็นการติดตามงาน ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องยกหูโทรศัพท์คุยกับทางทีมงานเราถ้าเกิดเรามีแค่แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าโครงการไหนที่มันล่าช้าหรือเร็ว แล้วโครงการที่ล่าช้าเราดึง report มาดูได้เลยครับว่ามีทั้งหมดกี่โครงการแล้วเราก็ส่งข้อมูลให้กับทีมงานที่ support ต่อไปได้ครับผม
พี่สลันใช้ระบบ PPN แล้วพี่สลัน happy ตรงไหนครับ
มันทำให้ผมสามารถตรวจสอบหน้างานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมก็คือผมจะ สามารถตรวจสอบได้ทันทีว่าตัว scope งานของหน้างานตัวไหนมีปัญหา หรือว่าตัวไหนที่มันล่าช้ากว่าแผน มันทำให้ผมลงไป manage งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม
เราเห็นภาพแล้วนะครับผมว่าในส่วนของตัวฝ่ายก่อสร้างงานทางเนี่ยเขาใช้แบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกับทีมถัดไปนี่ต้องขอขอบคุณพี่เคกับพี่สลันมากนะครับขอบคุณครับ เมื่อสักครู่นะครับผมเราได้คุยกับฝ่ายก่อสร้างงานทางนะครับแต่ที่ PSD เนี่ยเราไม่ได้ใช้ PPN แค่หน่วยงานเดียวเดี๋ยวเราไปคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมเป็นฝ่ายอำนวยความปลอดภัยครับไปกันเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับทางพี่โป๊ะพี่บิวนะครับผมสวัสดีนะครับทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ๊ตอยากจะขอให้ทางพี่โป๊ะครับช่วยอธิบายลักษณะงานของเราให้ฟังนิดหนึ่งครับผม
ครับผม ครับคือผมก็จะดูในส่วนงานที่เป็นงานอำนวยความปลอดภัยบนถนนจะเป็น part หนึ่ง ในงานสร้างถนนนะครับทีนี้งานที่เราทำเนี่ยครับจะเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยทั้งหมดเลยบนถนน ตั้งแต่ชั้นผิวทางขึ้นมาจะเป็น item ที่เราดูแลหมดเลยครับ
แล้วแบบนี้ครับเราใช้ระบบ PPN ในการมอนิเตอร์เรื่องอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะดูเรื่องระยะเวลา ในการทำงานแผนงานที่เรากำหนดแล้วก็การ progress งานที่เข้ามาครับ
ครับทีนี้ในส่วนของตัวงานที่เยอะแบบเนี้ยงานที่มีปัญหาพี่ track มันยังไงอะครับ
จะมีทีม audit ครับ audit จะสรุป report ให้ทุก week ผมก็จะดู report ที่ทาง audit สรุปมา ว่าตัวไหนที่ progress เกิด delay อะไรเงี้ยครับก็จะโฟกัสงานพวกนั้นเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
พี่บิวใช่ไหมครับเป็น audit
ใช่ครับ
อ๋องั้นพี่บิวช่วยแนะนำหน่อยครับว่าส่วนที่พี่บิวดูแลเป็นส่วนไหนบ้างครับ
ครับในส่วนของที่ผมดูแลก็จะเป็นในส่วนของตัวสรุปรายงานนะครับสรุปรายงานทุกวันศุกร์นะครับก็โดยใช้ในการเรียกรายงานจากตัว PPN นะครับก็จะเป็นรายงานตัวภาพรวมโครงการ ครับเราก็จะมีข้อมูลเลยว่าแผนที่วิศวกรวางไว้นะครับตัว progress งานนะครับตอนนี้ แต่ละโครงการเนี่ยเกิดความ delay ล่าช้าแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเราก็จะทำการสรุปข้อมูลเนี่ยส่งรายงานให้กับทางทีมผู้บริหารนะครับทุกเย็นวันศุกร์นะครับผมประมาณนี้ครับ
ถ้าโครงการเขาเยอะๆแบบนี้ครับพี่กรองยังไงถึงจะเรียกข้อมูลออกมาได้ครับ
โครงการเยอะคือเราจะจัดหมวดหมู่การทำแผนงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในตัว PPN เนี่ยจะมีตัวเงื่อนไขการเรียกรายงานนะครับอย่างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับเวลาเรียกรายงานข้อมูลออกมาเนี่ยมันก็จะมีภาพรวมออกมาเลยว่า แต่ละโครงการเนี่ยมันก็จะเป็น บรรทัดเดียวเลยเนาะบรรทัดเดียวเลยแยกเป็นโครงการเดียวเลยแล้วก็ตัวแผนนะครับแผนเปอร์เซ็นต์วิศวกร progress หน้างานแล้วก็เปอร์เซ็นต์ delay ถ้าเราต้องการเจาะข้อมูลเนี่ยเราก็เอาแต่ละโครงการเนี่ยไปเจาะในตัวแผนงานอีกทีหนึ่งนะครับว่าแผนงานตรงนี้มันเกิดความ delay ล่าช้าในส่วนของ item งานไหน
ทีนี้กลับมาที่ลักษณะของแผนงานครับพี่โป๊ถ้าสมมติว่าพี่โป๊เจอว่าแผนงานที่ล่าช้า delay เนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยความอันตรายของมันคืออะไรครับ
ด้วยเวลาที่มันเดินตลอดนะครับแล้วก็เวลาที่เรามีเนี่ยมันค่อนข้างสั้น ทีนี้ครับผมก็จะโฟกัสโอเคว่าตัวไหนที่ delay เกิน 10% ผมก็จะต้องเข้าไปเจาะดูในโครงการอย่างเช่นของไม่เข้าหรือว่าสเปคไม่ได้ทำให้หน้างาน delay อะไรเงี้ยครับผมก็จะสอบถามไปที่ส่วนที่เกี่ยวข้องว่าผิดพลาดจากตรงไหนแล้วเราก็จะมาปรับตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
การที่เราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยหมายความว่า user ทุกคนเนี่ยต้องมีการ input ข้อมูลเข้ามา
ใช่ครับก็จะเป็นหน้าที่ของโฟร์แมนวิศวกรที่จะต้องคอย progress แล้วก็อัปเดตโครงการอยู่ตลอดเวลา
ทีเนี้ยก่อนที่โฟร์แมนกับวิศวกรเขาจะอัปเดตมาพี่บิวเป็นคน training เขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็จะ training ตั้งแต่พนักงานเริ่มงานนะครับ เราจะแยกเป็น2 part ก็คือเหมือน วิศวกรในส่วนหนึ่ง แล้วก็ทีมโฟร์แมนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทางวิศวกรเนี่ยเราก็จะ training ตั้งแต่ เริ่มวางแผนงานระยะเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ แต่ละ item งานเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยกี่วันนะครับ แล้วก็ตัวปริมาณหรือว่าเปอร์เซ็นต์งานที่ทำได้ในแต่ละวัน ในตัวของโฟร์แมนนะครับเราก็จะ training ในส่วนของการรายงาน progress กลับเข้ามาให้ทางวิศวกรเห็นนะครับ เพราะว่า ทางทุกๆ 2 อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีการติดตามประชุมนะครับ เราก็จะไล่ตามตัว planning ตัวโปรเจกต์นะครับแต่ละโครงการว่า หน้างานนี้นะครับเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง delay ล่าช้าที่ item งานไหนนะครับมันก็จะมี progress กลับเข้ามาจากโฟร์แมนทางทีมตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะใช้ข้อมูลที่ทางผู้รับเหมาเนี่ยวางบิลเก็บเงินกับบริษัทนะครับเทียบกับตัว progress ในตัว PPN นะครับมาชนข้อมูลกันว่า progress หน้างานเนี่ยมันตรงกับปริมาณงานที่ผู้รับเหมาวางบิลเก็บเงินเราไหมนะครับเพื่อดูว่า โฟร์แมนเราเนี่ยมีการรายงาน progress กลับเข้ามาอย่าง real time หรือเปล่า
ทีนี้กลับมาถามพี่โปครับ จากที่พี่โปได้มีการใช้งานมาเนี่ยพี่โปรู้สึกว่ามัน happy หรือช่วยงานพี่โปยังไงบ้างครับ
คือช่วยงานได้เยอะเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นปัญหา ทันทีที่มันเกิด แล้วก็ เราจะเก็บรายละเอียดได้หมดมันจะไม่หลุดไปครับคือเราจะมี report ที่ต้องคอยเช็คแล้วเราก็จะมี ตัวในระบบที่เราคอยเข้าไปดูได้อะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้าง support ได้เยอะครับ
ทีนี้ภาพของพี่บิวบ้างครับ PPN เนี่ยช่วยให้พี่เนี่ย happy ในกระบวนการทำงานยังไงบ้างครับ
มันช่วยให้เราแก้ปัญหาได้รวดเร็ว อย่างเช่นถ้าเรารู้แล้วว่าหน้างานไม่มีผู้รับเหมา หน้างานเกิดปัญหา แล้วก็หน้างานเนี่ยตัววัสดุหรือสินค้าเนี่ยเข้าไม่ครบ เราสามารถประสานกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องได้ทันท่วงที แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้ครับ
ได้ครับก็ขอบคุณข้อมูลทั้งสองท่านนะครับผมก็จากที่ได้ไอเดียมาจากทั้งสองทีมนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปคุยที่คุณสมพงษ์ต่อนะครับผมว่าจากกระบวนการทำงานของ2ทีมนี้พออัปเดตข้อมูลกลับมาแล้วเนี่ยคุณสมพงษ์เอาข้อมูลไปวิเคราะห์อะไรต่อครับผมไปคุยกับสมพงษ์กันเลยครับ โอเคครับเมื่อสักครู่นะครับผมได้ไปคุยกับทีมคุณเคกับทีมคุณโป๊ะมาแล้วนะครับทีนี้กลับมาที่คุณสมพงษ์นะครับผมเราจะมาคุยกันต่อว่าหลังจากที่คุณเคกับคุณโป๊ะครับที่มีการอัปเดตงานกลับมาแล้วเนี่ยคุณสมพงษ์มอนิเตอร์ข้อมูลชุดนั้นต่อยังไงครับ
ฝ่ายที่ดูแลเรื่องงานก่อสร้างเนี่ยจะนำเสนอข้อมูลจากโปรแกรม PPN
ครับผม
นะฮะเราก็จะเห็นว่า งานตัวเนี้ย delay หรือล่าช้ากว่าแผน ตัวเลขเท่าไหร่เลยนะฮะและจากรายการไหน item ไหนนะฮะเราก็จะลงรายละเอียดว่า item เนี่ยที่ล่าช้ากว่าแผนเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไร เช่นณวันประชุมเนี่ยงานตัวนี้ต้องได้ progress 70% แต่ถ้าณวันนี้ได้ 20-30% เนี่ยมันมีปัญหาแน่มันติดลบเกือบ 40% นะฮะเช่นเครื่องจักรไม่เพียงพอนะฮะหน้างานมีการแก้ปัญหาตัวนี้ยังไงนะฮะถ้าโอเคในส่วนเครื่องจักรที่ไม่เพียงพอเนี่ยตามนโยบายบริษัทเนี่ยเราถือว่า เรายินดีที่จะเช่าเพิ่มหรือหาเพิ่ม เพื่อที่จะเร่ง speed ของ progress ให้มันเข้ามาเท่าแผนหรือมากกว่าแผน
คือจุดนี้ถ้าเราไม่รู้ว่ามีโครงการไหนที่ delay เราจะติดตามไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อธุรกิจนี้
ครับ
นะถ้าเราไม่เห็นตัวเลข
ครับ
ไม่เห็นข้อมูลที่เป็น real time
ถ้าสมมุติว่าเราติดตามแผนงานไม่ได้เรามอนิเตอร์ไม่ได้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่ run ต่อมาเป็นโดมิโนเลยโปรเจกต์อื่นๆก็เจอปัญหาด้วย
ถูกครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องค่าปรับอย่างเดียวนะฮะคืออย่างที่เรียนคุณโอ๊ตว่าเราทำงานกับภาครัฐเนี่ย ทาง คู่ค้าหรือผู้ว่าจ้างเราเนี่ยเขามีการตรวจสอบอยู่แล้วซึ่งตามข้อกำหนดถ้าเราต่ำกว่าแผนที่เรานำเสนอเกิน 15% เนี่ยเราก็จะถูกตัดสิทธิ์ในเรื่องซื้อแบบ มันเป็นการตัดสิทธิ์การซื้อแบบตามเรียกตามข้อตกลงเลยเพราะฉะนั้นเรารู้เนี่ยเราแก้ปัญหาได้ก่อนทุกเรื่อง 1ไม่โดนค่าปรับ 2ไม่ถูกตัดสิทธิ์ในการเสนอราคาหรือซื้อแบบ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีมากถ้าเราเห็นตัวเลข
ถ้าเราส่งมอบงานได้เร็วส่งมอบงานได้ก่อนเราก็มีโอกาสที่จะรับงานได้เพิ่มเป็นโอกาสเติบโตขององค์กร
ครับถูกครับณวันนี้ที่เรารับงานได้เยอะเนี่ยก็เกิดจากการบริหารในลักษณะอย่างนี้เราสามารถหมุนเวียนเครื่องจักรทีมงานไปไซต์อื่น นะฮะคือ speed ตัวนี้สำคัญมาก มันสามารถ เข้าไปทำงานหลายๆไซต์ได้ ในช่วงเวลาเดียวกันถ้าเรารู้ตัวเลขเราแก้ปัญหาได้เร็วนะฮะ
เห็นภาพเลยครับว่าทำไม PSD เนี่ยถึงมีระบบการจัดการที่ดีแล้วทำให้องค์กรของเราเนี่ย น่าเชื่อถือมากๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางประธานบริษัทเนี่ยเราเน้นย้ำในเรื่องคุณภาพของงาน นะการส่งมอบงานที่มีคุณภาพและตรงต่อเวลาในภายใต้งบประมาณที่เหมาะสม
สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณสมพงษ์แจ้งศรีนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท PSD Construction 2011 จำกัดนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับ
ก่อนจากกันไปครับผมอยากให้คุณสมพงษ์ครับช่วยฝากเคล็ดลับว่าเราทำงานแบบไหนเราถึงจะมีศักยภาพและมีคุณภาพงานแบบนี้ครับ
ครับก็อย่างที่เรียนคุณโอ๊ตนะครับ การทำงานที่ได้คุณภาพทันต่อเวลาภายใต้งบประมาณที่เรากำหนดอย่างเหมาะสมนะฮะก็ต้องมีซอฟต์แวร์ที่ดีนะฮะอย่าง กรณีในเรื่องของการทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมมองว่าการเบิกจ่ายเป็นเรื่องสำคัญ มันจะส่งผลทำให้ทั้งตัวผู้ว่าจ้างเองเจ้าของงานเองเนี่ยเขาก็ สามารถที่จะเพิ่มยอดการเบิกจ่ายของเขานะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำงานได้รวดเร็วตามแผนเนี่ยจะส่งผลให้ทั้งผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเนี่ย win-win ด้วยกันทั้งคู่ นะฮะ
Mango Interview นะครับครั้งหน้านะครับจะพาไปพบกับบริษัทใดนะครับติดตามรับชมไว้ให้ดีครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ